รู้หรือไม่ว่าทำไมคนถึงนิยมใช้รถตู้ Hyundai วันนี้นะคะที่จะมาบอกกันถึงเหตุผลที่หลายๆคนนะคะเลือกใช้รถตู้ Hyundai ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ H1 จนมาถึง Staria ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ รถตู้ Hyundai เป็นรถที่คนเข้าถึงได้ง่ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ดีไซน์ต่างๆ หรือว่าการใช้งานค่ะ รถตู้ Hyundai นะคะมีขนาดที่ใหญ่และก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนไทยโดยเฉพาะเลยค่ะ เพราะคนไทยเรามักจะอยู่เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ มีอากงอาม่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย H1 หรือ Staria เนี่ยมีทั้งหมด 11 ที่นั่งนะคะ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่เราจะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยไม่ต้องแยกรถไปกันค่ะ ไปด้วยกันไปทั้งครอบครัวนะคะ สนุกกว่าค่ะทำให้ Hyundai เนี่ยขึ้นเป็นรถตู้อันดับต้นๆของเมืองไทยณตอนนี้เลยค่ะ และอีกเหตุผลหนึ่งนะคะก็คือการขับขี่นั่นเองค่ะ Hyundai นะคะไม่ว่าจะเป็น H1 หรือตอนนี้เนี่ยเป็น Staria แล้วนะคะ การขับขี่เนี่ยต้องบอกเลยว่าง่ายมากๆค่ะ เพราะวงเลี้ยวของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็น H1 หรือ Staria เนี่ยก็จะมีด้านหน้าที่สั้นค่ะ สามารถเลี้ยวหรือว่าขับขี่ได้ง่ายขึ้นค่ะ ถึงแม้ว่าวันนี้ Staria จะใหญ่ขึ้นและยาวขึ้นนะคะ แต่การขับขี่ก็ไม่เป็นอุปสรรคค่ะ และถึงแม้วันนี้นะคะ เราจะไม่มีคนขับรถนะคะ คุณพ่อหรือคุณแม่ก็ยังสามารถขับรถคันนี้ได้เองค่ะ อย่างรินเนี่ยก็ยังสามารถขับเองได้นะคะ ถึงแม้จะเป็นผู้หญิง แล้ววันนี้นะคะสำหรับรินเนี่ยก็สามารถขนเพื่อนไปเที่ยวกันได้ทั้งแก๊งเลยค่ะ Entertainment ภายในรถนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะคะ ที่ทำให้รถคันนี้เนี่ยขายดี จะมี Entertainment บางส่วนนะคะที่มากับตัวรถ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถที่จะหารุ่นต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจอหรือว่าเป็นการเล่นเครื่องเสียงต่างๆนะคะ เอามาติดภายในรถคันนี้ได้ง่าย หาสเปคที่เอามาติดเนี่ยไม่ยากเลยค่ะ สามารถเติมเสริมแต่งอะไรในรถเนี่ยได้ตามใจชอบเลยค่ะ อีกหนึ่งเหตุผลนะคะ นั่นก็คือความสวยหรือรูปลักษณ์ของเขานั่นเองค่ะ ถึงแม้วันนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยจะยังยึดติดอยู่กับตัว H1 นะคะ เพราะเขาก็สวยจริงๆนั่นแหละ แต่วันนี้เนี่ยคะพอเปลี่ยนมาเป็น Staria แล้วหลายคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันล้ำมาก มีคำถามหลายครั้งมากเลยค่ะว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถไฟฟ้าหรือเปล่า ซึ่งต้องบอกว่าไม่ใช่นะคะ แต่อนาคตเราก็ไม่มีทางรู้นะคะ ว่ารถคันนี้เนี่ยจะ develop ไปถึงไหนนะคะ แต่ณวันนี้เนี่ยรูปลักษณ์ของเขาเนี่ยมีการแซงหน้าเพื่อนหรือคู่แข่งไปแล้วหลายๆ ยี่ห้อนะคะ ก็คือมีเอกลักษณ์ที่สวยงามแล้วก็ล้ำหน้ามากๆค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะคะ ที่หลายๆ คนเลือก Hyundai Staria ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะการดูแลรถคันนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยากอีกต่อไปค่ะ เพราะ Hyundai เนี่ยได้เข้ามาทำตลาดในไทยเนี่ยหลายปีแล้วมากๆนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยรถตู้ Hyundai ไม่ว่าจะเป็น H1 หรือว่า Staria เนี่ยก็กลายเป็นรถตลาดไปแล้วค่ะ ถ้าไม่เชื่อลองหันไปดูข้างๆคุณสิคะ คุณอาจจะเจอ Hyundai อยู่ก็ได้นะคะ เหตุผลสุดท้ายนะคะของการที่หลายๆคนเลือกรถ Hyundai นะคะก็อาจจะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะว่าอย่างที่รินบอกว่าไปกันได้ทั้งครอบครัวนะคะแล้วก็สามารถปรับแต่งรถคันนี้เนี่ยตามใจชอบเราได้นะคะถ้ามีผู้สูงอายุอยู่ก็สามารถปรับเบาะเป็นเบาะที่เป็นรถเข็นได้นะคะหรือว่าจะสามารถใส่คาร์ซีทได้ที่สำคัญเลยรถคันใหญ่ขึ้นก็สามารถจุของได้มากขึ้นนั่นเองค่ะสามารถจะจุของได้ทั้งด้านหน้าที่เรานั่งอยู่ตรงพื้นนะคะหรือว่าจะด้านหลังสุดก็ได้หรือว่าจะพับเบาะราบไปเลยจะ1แถว2แถวก็ยังสามารถทำได้แล้วแต่ว่าเราไปกี่คนแล้วก็จะจุของเท่าไหร่ค่ะจริงๆแล้วนะคะเหตุผลนะคะของการซื้อรถ Hyundai Staria เนี่ยน่าจะยังมีอีกมากมายที่รินอาจจะไม่ได้พูดถึงนะคะใครที่มีเหตุผลมากกว่านี้นะคะลองมาคอมเมนต์กันดูค่ะว่าคุณเลือกซื้อ Hyundai Staria เพราะอะไร และสำหรับวันนี้นะคะรินก็ขอลากันไปด้วยคอนเทนต์แบบนี้นะคะใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดคอมเมนต์เอาไว้ให้ด้วยนะคะ